ทางตรงก็มีลักษณะที่ยาวมาก น่าใช้เกียร์ถึงเกียร์ 5 นะครับ ขาลงนี้ก็จะเป็นลักษณะของครึ่งวงกลม ในเหมือนกับลักษณะของการกลับรถนะครับ เกือกในเขาในรูปของเกือกม้า ความยากง่ายไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเนินเขาจะมีสันรับ
จากที่ลองขับมาแล้วนะครับ สนามนี้เป็นสนามที่เรียกว่า high speed เลย มีกี่เกียร์ก็ใช้หมด ก็จะมีจุดยากๆอยู่แค่บางโค้ง 2-3 โค้งเท่านั้นเองครับ
เป็นลายสนามที่ เรียกว่าแปลกใหม่เหมือนกันเพราะว่ามีขึ้นเขาลงเขาโดยเฉพาะเขาเรียกว่าโค้งสองโค้งที่อยู่ด้านนู้นเนี่ย ขึ้นก่อนแล้วก็ลงลงแล้วก็กลับมาขึ้นเขาอีกทีนึงอะไรเงี้ย
จุดต่างๆของการเข้าโค้งครับ มันเปิดกว้าง แล้วก็จุดชมวิวต่างๆสวยงามมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ยางนิโตะเราก็มีข้อคิดนะครับในการที่จะใช้ยางให้เหมาะสมกับกระทะล้อของท่านมาฝาก การใช้ยางให้เหมาะสมกับกระทะล้อจะช่วยให้เราสามารถที่จะขับรถได้ด้วยความปลอดภัย การใช้ยางที่ เหมาะสมนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ เราก็ต้องไปปรึกษานะครับกับร้านยางนะครับ ร้านยางก็จะให้ข้อมูลเรานะครับ ว่ายางขนาดไหนจะต้องใช้ล้อขนาดกว้างเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะครับ ล้อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 นิ้ว และมีหน้ากว้าง 10 นิ้วนะครับ ยางที่เหมาะสมก็เช่น 285 35/20 หรือ 285/30 R20 นะครับ ถ้าเราใช้ยางที่มีขนาดเล็กกว่านี้มากๆ เช่น ขนาด 225/35 R20 เวลาเราเลี้ยวโค้งนะครับ ยางก็อาจจะหลุดออกมาจากกระทะล้อได้ อันนี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ สุดท้ายก็ฝากข้อคิด นะครับไว้ท่านเพื่อที่จะเลือกใช้ยางกับกระทะล้อที่เหมาะสมนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
Auto Spicy TV รสเด็ดค่ะ
ระเบิดความดุเด็ดเผ็ดร้อนกับศึกรถยนต์ทางเรียบ นิตโตะ 3K Racing Car Thailand สนามที่ 5 พบกับรถแข่งสุดเร้าใจกว่า 400 คัน ไฮไลท์การแข่งขัน นิตโตะ 3K Isuzu One Make Race เขาใหญ่วิกเปลี่ยนจากโบนันซ่าสปีดเวย์เขาใหญ่ มาเป็นสนามแห่งตำนานพีระเซอร์กิตพัทยา ผู้ร่วมงานสามารถบริจาคสิ่งของ พร้อมกับรายได้ส่วนหนึ่งจากการแข่งขัน มอบให้กับพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วม มาร่วมแข่งขัน และปันน้ำใจจำไว้ให้มั่น ในวันที่ 4-6 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามพีระเซอร์กิตพัทยา
NGV Development เจ้าของระบบ TFC แห่งเดียวในเมืองไทย ร่วมสนับสนุนการใช้พลังงานเชื้อเพลิงของชาติอย่างประหยัด
Lucky Speed Wrap and Design Film ถนนเกษตรนวมินทร์โทร 089 515 4321
ละโวโมดิฟาย
6 สาขาใกล้บ้านคุณ
โทร 089-938-2087
ติดตามกระแสเรื่องแม็ก เรื่องยาง คลิกที่ www.nvyangyont.com
พบการแข่งขัน Audi One Make Race ขีดสุดความมันของการประชันความเร็ว วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคมนี้ ล้อแม็กวาเลนซ่า จาก PNP Super Wheel KPS Accessory
Formula Technology. Kumho.
Nitto Racing Performance ร่วมส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของคนไทย สู่คุณภาพสากล
นิโตไทย จากประเทศญี่ปุ่น โดยบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัด
วันนี้เนี่ยมีโอกาสดีนะครับ ก็ได้ร่วมกับทาง Lucky Speed นำของจำนวนหนึ่งเนี่ย มาบริจาคให้นะครับ เพราะว่าทาง Lucky Speed ก็จะนำไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ขอร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมบริจาคสิ่งของทำบุญนะครับผม
พร้อมแล้วครับที่จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดชัยนาท รถไหลจะลงน้ำไปข้างทางเลยฮะแรงจริงครับ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างท้าทาย แต่แรงใจของเพื่อนๆผมต้องเอาไปให้ถึงมือของผู้รับให้ได้ครับเขาลำบากกว่านี้เยอะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจะแจกของนะฮะ ครับยินดีครับ ครับธรรมดาที่ร้านเราเนี่ยจะทำรถโชว์อย่างเดียวนะฮะแต่วันนี้เราโชว์เรื่องของการทำความดี และผมเองก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับสิ่งดีๆโชว์ได้โชว์เลยครับ ไม่ควรจะเก็บไว้มันเป็นเรื่องที่ดีครับ ของที่เพื่อนๆหลายๆคนให้ความช่วยเหลือมาเนี่ยได้ถึงมือผู้ใช้จริงๆคนที่ประสบเหตุจริงๆแล้วเขาเดือดร้อนมากๆ
คือขอบคุณและซึ้งน้ำใจที่ทุกท่านที่ได้มาแจกของในวันนี้คือขอขอบคุณมากๆที่ไงคนไทยไม่ทิ้งกันมีน้ำใจต่อกัน
พบกับรายการ Auto Spicy TV รสเด็ดได้ใหม่ ในทุกคืนวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้เลยนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยครับสำหรับวันนี้นัทก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ